สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับช่องเจสซี่เฟย่าน่ารักทีวีค่ะ
ดีค่ะ เจสซี่เฟย่าน่ารักทีวี ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
มา
แข่งวาดรูปไอ
วาดรูป
ไอศกรีมค่ะอี
ติม อี พีสอง
พีสอง
ที่เราเคยบอกกันตั้งแต่ อี พี หนึ่งนู่นแล้วแต่ลืมทำ
ตั้งนานแล้ว
ใช่ค่ะ เราเพิ่งจะได้ทำกันค่ะ
เพราะไม่มีเวลาว่าง
วันนี้
ปิดเทอมแล้วก็เลยมาทำ
จ้า
ใช่ค่ะ
เราจะใช้เวลาแข่งกันใน
หนึ่ง
หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีใช่ไหม
นาที
เหมือนเดิมเลย
คะ
เหมือนคลิป
ไอติม
มันชอบเปลี่ยนมาเป็นห้านาที
สิบห้านาที
อ่านี่นะคะ ไอติมที่เราจะให้แข่งวาดนะคะ
พองมาก
อันนี้เลยค่ะ
พองมาก เสร็จเราก็ใช้ด้วยกันก่อนเนาะ
แล้วแต่จะวาดเลยใครอยากวาดซองขนมด้วยก็วาดใครอยากวาดไอติมด้านในก็วาด
อ่า เราจะเริ่มจับเวลาเลยนะคะพี่เจ๊ก็
พี่เจษ
เลย
กดเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
หาวาดเลยนะคะ ใครวาดได้เหมือนสุดคนนั้นก็จะได้กินไอติมรสนี้ไปเลยนะคะ
ตลกอะ
รีบๆค่ะ เอาให้เหมือนนะคะ ใครที่วาดเหมือนที่สุดค่ะ
ไม่อยากได้เลย
เป็นผู้ชนะนะคะ
ดูพี่เจษ
วาดให้เหมือนนะคะ
อยากวาดซองขนมก็วาดอยากวาดแค่ไอติมก็วาดไง
สีแดง จะมี อันนี้เราจะไม่อยากน้องไม่อยากได้อันนี้เลย
จริงเหรอ
ไม่ใช่ ไม่อยากกิน
วาดให้เหมือนแล้วก็ระบายสีข้างในด้วยนะคะ แล้วก็เป็นซองด้วยค่ะ
อาจจะวาดแค่ไอติมอย่างเดียวไม่ได้เหรอ
ได
เอาให้เหมือนค่ะ
้
ให้เหมือนที่สุดค่ะ
ยังลุกไม่
ระบายสีหรือเปล่า หรือไม่ต้องระบายสี
ระบาย เอ้าดับไปแล้ว
นี่เช่น
อ้าว
อ้าว
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ระบายสี หมายว่าเวลาหนึ่งนาทีน้อยไปหรือเปล่า ต้องสองนาที
จริงเหรอ
หนึ่งนาทีมีของใครอ่าไม่เป็นไรมาดูเท่านั้นว่าของใครเหมือนกันที่สุดนะคะ
ไม่เหลือดิ
วาดเล็กมากเลยค่ะจะวาดโมจิตรงนี้สักหน่อย
หันมาค่ะ นี่ค่ะของพี่เจสสิก้า
ไม่อยากได้อ่ะ
นี่นะคะ นี่ของพี่เจสสิก้าใกล้เคียงที่สุด ของเฟย่าล่ะคะ เหมือนลูกอมเลยอ่ะ
เหมือนเนาะ
รอบนี้พี่เจสสิก้าเป็นคนชนะนะคะ พี่เจสสิก้าเหมือนที่สุดเอาไปค่ะ
เย้ เย้
เอาไปแช่ฟิตก่อน
เออเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
วางไว้ก่อน
คราวนี้เอาห้านาทีนะ
ก็ได้ค่ะ แล้วก็มาวาดรอบนี้เป็นอันนี้นะคะ ไอศกรีม
ไอติมฟรุตตี้แม็ก
ค่ะ ค่ะ เอามาค่ะ ให้ดูหน่อย
ฝึกที่ไหม
นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ รอบนี้เราจะใช้เวลากี่นาทีคะ
สองนาที
สองนาที
สองนาทีนะคะเพราะว่าหนึ่งนาทีมันเร็วเกินไปค่ะ
ก็ หนึ่งนาทีมันเร็วเกินไป
อ่า
ไม่ยังยังวาดอะไรยังไม่เสร็จเลยค่ะ อ้าวเปลี่ยนเป็นหนึ่งนาที
ฉันอยากได้มาก น่ากินน่า
อ่า กดเริ่มเลยค่ะ
เนื้อ
เริ่มเลยยังคะ
ได้แล้ว
เดินแล้ว
เริ่ม
ค่ะ
ค่ะ
เลยค่ะ เร็วๆค่ะ ใครวาดเหมือนสุดก็จะได้ ทานไอศครีมไปเลยนะคะ
ไม่อยากได้เลยค่ะ
วาดให้เหมือนแล้วก็วาดให้สวยด้วยนะคะ ระบายสีด้วยค่ะ
วาดโคตรสูงเลยอ่ะ เธอจะหมดเวลาอีกแล้ว
เวลาก็เดินไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ต้องเร่งมือแล้วนะคะ เร่งมือให้เร็วๆค่ะ ใครวาดเหมือนสุดคนนั้นจะได้กินนะคะ เร็วๆค่ะ
ตอนนี้ระบายสีอยู่นะคะ เร่งมากเลย
อืม ของรูปของพี่เจก้า
คนละสีอ่ะ มีมี
ช่างมันเถอะ
ไหนของพี่ก้าใกล้เสร็จยังเดี๋ยวเร็วเฟย่าเวลาถึงไหนแล้วคะ
มืดไม่เป็นไรนะคะอย่ามัน ไม่รู้
จอมันมืด
ไม่อยากได้จริง
เร็วๆค่ะ เร็วๆค่ะ เร็ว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 
ซองสีแดง
สีแดง
เร็วเร็วเร็วใกล้หรือยัง สี่สิบแปด
เสร็จแล้ว
ไหนดูซิเสร็จแล้ว
อัน นี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ เนี่ยหนูจะวาดเป็นอันเนี้ย
ไหนหันมาดิ ไปว่าทำไมเอาไอติมเน้นเน้นไอติมค่ะ
ไม่เนียนเนียนที่มันจะมีแบบรสสับปะรดส้มสตรอเบอรี
เอาอันใหญ่เลย เอาให้เหมือนในรูป่นะคะ ในรูปคือแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ต้องวาดแบบนี้เลยค่ะ แท่งนะ
อันนี้มันจะเป็นรูปคนนะมีรูปคนข้างๆไอ้สับปะรดน่ะ
แบบนี้เลยค่ะ พุตตี้มิกค่ะ
เสร็จแล้ว
เวลาใกล้เสร็จแล้วนะเฟย่า เสร็จหรือยัง
ใกล้
อ่ะเสร็จแล้ว
Yes yes
เสร็จแล้วจ้า
แป๊บนึงขอเพิ่ม
หยุดค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เพิ่มอีกนิดนึ
มาค่ะ
ไม่ได้ขี้โกง
ง
ยกมาของใครเหมือนที่สุดของพี่เจก้า
ขี้โกง
โอ้ของพี่เจก้าเหมือนมาก เหมือนมากเลย ของเฟย่าอะไรคะ
ติม
ไอติมอะไรมาดู หันมาดูดีๆ ของใครเหมือนที่สุด คอมเมนต์เข้ามานะคะ เพื่อนๆ มามาให้พี่เจก้าไปนะคะ พี่ก้าได้สองอันแล้วจ้า
วางไว้ตรง
มาพี่เจษ
เดี๋ยวเราก็จะไปเอาไอติมมาอีกนะคะ นะคะ อันที่สามค่ะ
น้องอยากได้
อันที่สามเป็นโคนนะคะ เป็นช็อกโกแลตโคนค่ะ
ช็อกโกแลตอะไรโอริโอ
โอ้โอริโอ โอริโอค่ะ ก็ช็อกโกแลตเหมือนกันไหมล่ะ โอริโอ
ไม่ใช่
อะค่ะ
พอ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 
นี่ค่ะแบบนี้นะคะ
ทำไม
หน้าตาแบบนี้
เดี๋ยวแป๊บน้องไปกินน้ำก่อน
หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน รอน้องเฟย่าก่อน รอแป๊บหนึ่งนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆจ๋า
พร้อมแล้วจ้า
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วกดเริ่มเวลาให้หน่อยค่ะ
เร็วก็เร็ว
นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะทุกคนแบบนี้นะคะใครจะได้เป็นผู้ชนะนะคะ
เมื่อขอกลับ
เวลากำลังเดินไปเรื่อยๆแล้วนะคะ
โอ้ยพี่เจ
เวลาเดินไปเรื่อยๆแล้วค่ะ เวลาเดินไปเรื่อยๆแล้วนะคะไอติมโคนค่ะเร็วๆสู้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 ค่ะ เร็วๆเร็วๆจ้าของใครจะเหมือนที่สุด เร็ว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 
อยากชวนคุยดีพี่เจ
เร็ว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 เฟย่า เวลาเหลืออีกเยอะอ้าว แต่ไม่ดับแล้วอ่ะเฟย่าโทรศัพท์หนู หนึ่งนาทีสิบห้าแล้วนะคะ หนึ่งนาทีไปเหลือเท่าไหร่ละ
เร็วเกิน
เวลากำลังเดินไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ต้องเร่งมือเลยนะคะถ้าเสร็จแล้วรีบระบายสีเลยค่ะ
สีสี
สีอะไรเหล่าแต่จะเอาสิ เอา
สีอะไร
เดี๋ยวต้องให้เสร็จนะเฟย่าดับอีกแล้วเวลาเธอ
ฉันเจอแล้ว
เร็วๆจ้า สู้สู้สู้เร็ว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 
แม่ ยากอีกแล้วอ่ะโอ้ยน้องเรามาสิไม่ได้อ่ะมันยากเกิน ยากอ่ะยากยากยาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดอะไรไม่ทันเลย คิดอะไรไม่ทันเลย
เร็ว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 เสร็จหรือยังเวลาน้องเฟย่าเวลา ดับอีกแล้วเปิด เวลาให้ดูหน่อยค่ะ
ดูของเจดูของเจ
เร็วเร็วค่ะ
สีสีดำ
เดี๋ยวเวลาใกล้ใกล้หมดแล้วนะคะหมดเร็ว เวลาหมดแล้ว
จะเขียนชื่อคุกกี้เอส
หมดแล้วนะจ๊ะ
อุ้ยเดี๋ยวว่าน่ารักมาก
เออมาค่ะเฟย่าหันมา
อ้าวมันเป็นนอนหนูเหรอนึกว่าดอน
เอาหันมาค่ะ หันมาค่ะของใคร
อ่านึกว่าดอนเด็ก
เหมือนกันที่สุด นี่ค่ะ
นี่น้องว่าข้างหลังน้องลบไม่ทันน้องเลยมาว่าข้าง
ไอศกรีมคุณนะคะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เห่มือน
นี่ของพี ไม่เหมือนของน้องเฟย่าก็ใกล้เคียงรอบนี้ให้น้องเฟย่าไปนะคะโอเคไหมคะ เอาไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จะ
รอบนี้ก็รอบสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ค่ะรอบนี้เราจะวาดไอศกรีมแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ
ไม่
แบบนี้นะคะทุกคนดูนะคะ
มันก็มันก็เร็วจัง
ไม่โล
อุ้ยมันคุ้นๆนะคะทุกคน
ค่ะ
เหมือนคลิปแรกนะคะที่เรา
โอเคไม่เป็นไรค่ะขอเราวาดให้เหมือนที่สุด เอาตั้งเวลาค่ะ
One two
แม่กด อ่ะพี่เจดกด
หนึ่ง สองสามเริ่ม
เริ่มเลยค่ะ ใครวาดได้เหมือนที่สุดนะคะจะได้ไอศกรีมไปเลยนะคะ จะได้กินไอศกรีมของชอบเลยค่ะ ว่าได้เหมือนนะเฟย่า
เหมือนไส้
มีไส้ด้วยนะข้างในเนี่ยเป็นครีมครีมใช่ไหมคะ ข้างนอกก็จะเป็นเคลือบด้วยช็อกโกแลต
มันเหมือนนมอ่ะ
ไส้กรอก
ไส้ครีมหรือเปล่า
มันเป็นนมข้นหรือเปล่า
เดี๋ยวๆนะคะพี่จิก้าว่าดีๆนะคะเหมือนต้นไม้เลยค่ะข้างใน
ไส้กรอก
ฮอทดอกก็ใส่ก่อน ในของน้องเฟย่า ของน้องเฟย่าดินสอเหมือนสีเหมือนอ่อนเลยนะ
ก็น้องวาดอ่อนนั่นแหละ จะกี่นาทีแล้วเนี่ย อ้าวหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เร็วๆเลยค่ะ เวลาตอนนี้เดินไปเรื่อยๆแล้วนะคะตอนนี้เหลือ
เฮ้ ย
ห้าสิบสี่แล้วห้าสิบสามห้าสิบสองห้าสิบสี่สิบเก้า
เร็วมากเร็วมาก
เร็ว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 
เร็วมาก
ระบายสีหรือยังคะ
สบายแล้ว สบายแล้ว
เร็วเร็วเร็วสู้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 ใครเหมือนสุด
กี่นาทีแล้วอะ
ไปสามหกแล้วค่ะ
สามสิบกว่าแล้ว
สามสิบห้า ยี่สิบแปดแล้ว ยี่สิบ สี่แล้วค่ะตอนนี้ เสร็จหรือยัง
ยังค่ะ
เร็วๆเลยค่ะ
สีทองสีทอง
เร็วๆเร็วๆ เหลืออีกสิบเอ็ดนาทีแล้วสิบแล้วค่ะเก้าแล้วค่ะแปดเจ็ดหกห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์เสร็จแล้วเวลาหมดแล้วค่ะ เบส
ปิดยังไงนะ
นั่นไงสีเขียวนั่นไงสต็อปอ่ะ
ขอเอาออกนะ
อ่ะค่ะของใครเสร็จ อ่าของใครเสร็จแล้วออกมาดูเลยค่ะ
ของเฟีย ไหนดูหน่อย
นี่นะคะ นี่ค่ะ
ของเจโคตรอ้วน
นี่ค่ะของเฟย่าละค่ะ
ของเฟียได้ของเฟียผอมเหมือนกันของเจอ้วน
ไอ้น้องก็ได้นะอันนี้ให้น้องโอเคเสร็จแล้วไอศครีม
วิละลายแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทานเลยค่ะเดี๋ยวของ
บ๊ายบา ย
หยิบเลย
พี่ก้าพี่ก้าเอาไหนโมจิ
โมจิ
มาเอาอันนี้
ไม่เอาเอาสีเขียว
ย่านั้นเหลือนี้
น้องเอาวันนี้ค่ะ
แล้วค่ะ
พูดอยู่เนาะ
อ่านั่งลงค่ะทานให้เรียบร้อยนะคะ
เอามาถ่ายอยู่เหรอ
ไม่รู้นะถ้าวันหลังอยากทำอีกอาจจะมี อี พีสามก็ได้
วู้
แป๊บนึง ใช่ไหมแม่เดี๋ยวน้อง
อยาก อยาก
ค่ะนะ
ขอเอาจานมารองก่อน
อุ้ยมันละลายแล้วเหมือนกันน่ะ
ถ้าวันหลังน้องอยาก
ขอด้วยได้ป่ะอ่ะ
ถ้า วันหลังอยากทำก็อาจจะ
เอาเจอบังเจอเอาจานไม่ได้
ก็ใส่ด้วยกัน
งั้นเดี๋ยวหยิบให้ค่ะ
ไม่มีแล้วอ่ะให้
อ้าว
เอาอันใหญ่
ถ่ายอยู่เหรอ
ใช่
ใช่งานถ่ายตอนทานด้วยค่ะ
วิ
เดี๋ยวว่าของใครอร่อยที่สุดนะคะ
ชอบมากเลย
โอ้ยยากเร็วๆรีบทานค่ะ
เจ๊ก็ละลายแล้วเหมือนกัน
แล้วก็ยกจานขึ้นค่ะ ของน้องเฟยให้ละลายเพราะว่ามัวแต่ถ่าย
อืมเสียวฟันเสียว
รูปแล้วก็ วาดรูปอยู่มันก็เลยละลาย
อืมเสียวฟัน
เป็นไงบ้างเสียวฟัน อร่อยไหมคะ
ว่าพี่เจก็ยังแข็งอยู่นี่
เสียวฟันหาย
วาดรูปด้วยได้ กินไอศกรีมด้วย
ชื่นใจ
อร่อยไหมคะ
เย็นเย็นเย็น
อร่อยค่ะ
เย็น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 
ถ้าวันหลังอยากถ่ายอีกอาจจะมี อี พี สาม
ค่ะ อร่อยไหม
เฟียกินเร็วมากเลย
ก็ของน้องละลายแล้ว
ของเสียวเสียวฟัน
ลาแต่ยังไม่หยุด
เย็นชื่นใจเฟย่าบอก เย็นไหม
เป็นปาก
มันตกลงมา
อืมไม่เป็นไรค่ะหนูก็ค่อยเก็บ มันไม่ละลาย
ละลายแต่แต่มันไม่หยุดเลยอ่ะแม่
ช็อกโกแลตติดปาก
ติดตรงไหนอ่ะ
ด้านบนเพดานปาก
อืม
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ของเจสของเจส
อ๋อนึกว่าของน้อง
สนุกไหมคะวันนี้
สนุกมากๆเลย
สนุก
ไหนดูดีค่ะฝีมือเด็กๆวาดไอศกรีม
ค่ะ
ดูนี่ค่ะฝีมือที่วาดกันวันนี้ไหน นี่ค่ะฝีมือเด็กๆที่วาดกันในวันนี้นะคะที่แข่งกันวาดค่ะ
ไม่ลืมโมจิ
ค่ะ มันหยิบไม่หมดแค่นี้ ได้วาดด้วยแล้วก็ได้กินด้วยอร่อยชื่นใจเลยค่ะ
เช็ด
บอกเพื่อนๆถ้าใครได้มาดูคลิปนี้แล้วถ้าใครชอบช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ กด subscribe
ก็
กันเลย
เลยอะไร
กดถูกใจให้ด้วยนะคะ
ใครดูแล้วใครหิวไอติม
ถ้า
แล้วบ้านมีก็อาจเอามากินตามก็ได้นะ
โอเคค่ะ วันนี้เราขอตัวลาก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันคลิปหน้าอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ๊ายบาย